สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การเดินทางสู่แดนพุทธภูมิ เพื่อเปิดธรรมที่ถูกปิด เพื่อประกาศเผยแผ่พุทธวจนะคำสอนจากพระโอษฐ์ของตถาคตอรหันต์สัมมาสัมพุทธะณสังเวชนียสถานทั้ง 4 แห่งกับโครงการโรงเรียนรัตนะ5ครับ
ยกตัวอย่างเช่นนะคะ การตอบแทนบุญคุณบิดามารดาอย่างสูงสุดดิฉันก็แยกคำนะคะ ตอบนะคะ แทนแยกคำให้ป.1 คัดและเขียนได้
ผู้ปกครองนะคะต้องบอกว่าตอนนี้น้ำตาไหล คุณครูคืออะไร เราบอกว่าพระสูตรค่ะพระสูตรที่สองคือคำสอนของพระพุทธเจ้า
รู้สึกปิติแล้วโล่งใจมาก เพราะว่าไม่นึกว่าเด็กๆเนี่ยเขาจะท่องได้แล้วก็ ท่องอย่าง มีความเข้าใจ
ก็จะตั้งใจในการสั่งสอนศิษย์นะคะให้เป็นคนดีของสังคม
รัตนะห้ามันก็ไม่ยากเย็นอะไรนี่แล้วทำให้เราได้รู้ว่าที่พระพุทธเจ้าสอนมานั้นพอเราได้รับการถ่ายทอดปรากฏว่ามันคนละเรื่องกันเลยนะ
ในเวลาที่น้อยนิดนี้ก็ขอฝากทุกท่านรัตนะ5ทุกท่านได้นำสิ่งดีๆเหล่านี้สู่โรงเรียนในประเทศไทยของเราต่อไปครับขอบคุณครับ
และตอนนี้เราอยู่ในสถานที่ที่เรียกได้ว่าสถานที่ดับขันปรินิพพานขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าครับ กุสินาราเป็นที่ตั้งของสังเวชนียสถานแห่งที่ 3 ที่เราและชาวคณะโรงเรียนรัตนะ5ได้เดินทางมาเยือนในครั้งนี้ กุสินาราจัดเป็นพุทธสังเวชนียสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของชาวพุทธเป็นสถานที่เสด็จดับขันปรินิพพานของอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพระชนมายุได้ 80 พรรษาเป็นที่ตั้งของสาลวโนทยานหรือป่าไม้สาละที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันปรินิพพานและเป็นสถานที่ที่ถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้า อยู่ที่อำเภอกุสินครในเขตจังหวัดเทวาริยะรัฐอุตตรประเทศประเทศอินเดีย การที่พระพุทธองค์ทรงเลือกเมืองกุสินาราอันเป็นเมืองเล็กๆแห่งนี้เป็นสถานที่ปรินิพพานมีหลายสาเหตุแต่สาเหตุสำคัญคือพระองค์ทรงทราบดีว่าเมื่อพระองค์ปรินิพพานไปแล้วพระสรีระและพระบรมสารีริกธาตุของพระองค์จักถูกแว่นแคว้นต่างๆแย่งชิงไปทำการบูชาสักการะหากพระองค์ปรินิพพานในเมืองใหญ่เมืองใหญ่เหล่านั้นอาจไม่แบ่งพระบรมสารีริกธาตุให้เมืองเล็กๆเช่นเมืองกุสินาราซึ่งก็เป็นความจริงเพราะหลังจากพระพุทธองค์ปรินิพพานเจ้าผู้ปกครองแคว้นต่างๆก็ยกทัพหลวงของตนมาล้อมเมืองกุสินาราเพื่อจะแย่งชิงพระบรมสารีริกธาตุแต่ด้วยความที่กุสินาราเป็นเมืองเล็กๆจึงต้องยอมระงับศึกโดยการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุให้ทุกเมืองโดยไม่ต้องเกิดสงคราม หลังจากพระพุทธองค์ปรินิพพานแล้วเมืองกุสินารากลายเป็นเมืองสำคัญศูนย์กลางแห่งการสักการะบูชาของพุทธศาสนิกชนเหล่ามัลลกษัตริย์ได้สร้างเจดีย์และวิหารเป็นจำนวนมากไว้รอบๆสถูปใหญ่คือมหาปรินิพพานสถูปอันเป็นสถานที่ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้ามหาสถูปนี้ได้กลายเป็นศูนย์กลางของปูชนียสถานอื่นๆที่สร้างขึ้นมาภายหลังในบริเวณนั้น ปัจจุบันกุสินาราได้รับการบูรณะและมีปูชนียวัตถุสำคัญๆที่ชาวพุทธนิยมไปสักการะคือสถูปปรินิพพานเป็นสถูปแบบทรงโอคว่ำที่เป็นทรงพระราชนิยมในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชสร้างโดยพระเจ้าอโศกมหาราชภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางเสด็จดับขันธปริศิลปะมัทุรามีอายุกว่า 1,500 ปี น้องๆและชาวคณะโรงเรียนรัตนะ5ทำการสาธยายพระสูตรเพื่อเผยแผ่พุทธวจนะคำสอนจากพระโอษฐ์ณสถานที่ที่พระพุทธเจ้าดับขันธ์ปรินิพพานเพื่อเป็นการระลึกถึงคำสอนของพระพุทธองค์
ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ภาษิตของพระองค์ แจ่มแจ้งนัก ภาษิตของพระองค์ ไพเราะนัก เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง หรือส่องประทีปใน ที่มืด ด้วยตั้งใจว่า คนมีตาดี จะได้เห็นรูปดังนี้ พระองค์ทรงประกาศธรรม โดยอเนกปริยายอย่างนี้ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน
ก็รู้สึกภูมิใจนะคะ เพราะว่าที่ครั้งหนึ่งในชีวิตของเราได้มาเยือนที่สี่สังเวชนียสถานนี้นะคะ ก็เป็นแบบ ที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน มีเจดีย์มีสถูปมีรอบ แล้วก็มีพระพุทธเจ้าจำลองอยู่ข้างในเป็นดับขันธ์ปรินิพพานเนี่ยค่ะ ก็สิ่งที่ได้รับกลับไปนะคะ ก็คือความภูมิใจค่ะ ความภูมิใจของหนูอย่างหนึ่งนะคะ กลับไปก็ เล่าให้เพื่อนฟังค่ะ กลับไปนี้ก็ จะ รัก พระพุทธศาสนาให้มากขึ้นค่ะ จะไปเผยแผ่กับพ่อแม่ครูและก็เพื่อนๆนะคะ เผยแผ่ เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาสี่สังเวชนียสถานนะคะ เราได้เผยแผ่นะคะ ช่วยพระพุทธศาสนาให้ไม่เสื่อมลงค่ะ เผยแผ่ให้คนอื่นได้รู้ เผยแผ่ให้คนอื่นได้เห็นค่ะ ก็อยากฝากว่าให้ คนไทยของเรานะคะ รักพระพุทธศาสนาให้มากๆนะคะ สักวันหนึ่ง ถ้ามันเสื่อมลงไป เรา จะรู้สึกผิดหวังมากเลยนะคะ ค่ะ
สัตว์ทั้งปวง ทั้งที่เป็นคนหนุ่ม คนแก่ ทั้งที่เป็นคนพาลและบัณฑิต ทั้งที่มั่งมีและยากจน ล้วนแต่มีความตายเป็นที่ไปถึงในเบื้องหน้า เปรียบเหมือนภาชนะดินที่ช่างหม้อปั้นแล้ว ทั้งเล็กและใหญ่ ทั้งที่สุกแล้วและยังดิบ ล้วนแต่มีการแตกทำลายเป็นที่สุด ฉันใด ชีวิตแห่งสัตว์ทั้งหลายก็มีความตายเป็นเบื้องหน้าฉันนั้น วัยของเราแก่หง่อมแล้ว ชีวิตของเราริบหรี่แล้ว เราจักละพวกเธอไป สรณะของตัวเองเราได้ทำไว้แล้ว ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงเป็นผู้ไม่ประมาท มีสติ มีศีลเป็นอย่างดี มีความดำริอันตั้งไว้แล้วด้วยดี ตามรักษาซึ่งจิตของตนเถิด ในธรรมวินัยนี้ ภิกษุใดเป็นผู้ไม่ประมาทจักละชาติสงสาร ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ติดตามชมการเดินทางสู่สังเวชนียสถานแห่งที่ 4 ลุมพินีวัน ประเทศเนปาล เร็วๆนี้ครับ